สปอยของมังงะวันพีชในตอนที่หนึ่งหนึ่งสี่ห้าในตอนนี้จะมีหน้าปกสีที่กลุ่มหมวกฟางเนี่ยกำลังนั่งดูอนิเมะวันพีชภาคเอ็กเฮดซึ่งมันคือการฉลองการกลับมาของอนิเมะวันพีชนั่นเองนะฮะ แล้วก็หน้าปกอีกหนึ่งภาพเนี่ยมันคือภาพที่อุนตินั้นกำลังกอดเพจวันหลังจากที่ยามาโตะนั้นได้ช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ ส่วนเนื้อหาในตอนนี้ก็จะเริ่มต้นไปที่กลุ่มโคลอน โดยที่เราจะได้เห็นว่าเรื่องของโคลอนเนี่ยได้เดินทางมาสมทบกับพวกลูบี้เรียบร้อยแล้วซึ่งในขณะเดียวกันที่อันเดอร์เวิลด์เนี่ยเราจะได้เห็นโลกิกำลังบอกข้อมูลเกี่ยวกับเหล่าภาคีอสูรเทพแต่ว่าโลกิเขานั้นไม่ยอมบอกข้อมูลเกี่ยวกับแชงค์เพราะว่าเขานั้นคิดว่าลูฟี่เนี่ยยังไม่ได้ปล่อยเขาให้เป็นอิสระตามที่ได้มีการตกลงแล้วก็สัญญาไว้ โดยที่ในตอนนั้นก็จะมีภาพการย้อนอดีตที่เราจะได้เห็นว่าโลกิเขานั้นเคยเจอกับล็อกดีซีเบมาก่อนซึ่งในตอนนั้นโลกินั้นเคยขอเข้าร่วมกลุ่มล็อกแต่ว่าด้วยความที่ว่าในตอนนั้นโลกินั้นยังเป็นเด็กล็อกนั้นก็เลยปฏิเสธโลกิไป จนทำให้ในตอนนั้นโลกิท้าซีเบนั้นสู้แต่ว่าก็แน่นอนนะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นจบลงด้วยความพ่ายแพ้ของโลกิซึ่งในตอนนั้นจะได้เห็นนวลขาวนั้นอยู่ด้วยส่วนล็อกดีซีเบกเนี่ยก็ยังคงไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาออกมาเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งดูเหมือนโลกิเขานั้นจะชื่นชมล็อกดีซีเบกเหมือนกับที่ลูฟี่นั้นชื่นชมแชงค์พร้อมกับบอกนะว่าเขาเนี่ยเกิดมาผิดยุคผิดสมัยเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นโตกว่านี้แล้วก็เขาก็คงจะได้เป็นส่วนหนึ่งกลุ่มล็อกไปแล้วซึ่งทางด้านลูฟี่เนี่ยเขานั้นก็ได้ให้เนื้อโลกิเพื่อฟื้นฟูร่างกายซึ่งดูเหมือนโลกิเขานั้นจะฟื้นฟูร่างกายกลับมาได้นิดหน่อย ส่วนทางด้านจินเบเนี่ยเขานั้นสามารถหยุดเปลวไฟที่โลกิใช้คอนแลกเนี่ยทำให้เกิดฟ้าผ่าและก็ไฟไหม้ก่อนหน้านี้แต่ว่าในตอนท้ายแล้วก็จะได้เห็นกุนโกะเธอนั้นปรากฏตัวอยู่บนเรือและก็ได้ยืนอยู่ต่อหน้าพวกโคลอนในตอนนั้น และหลังจากนั้นเนื้อหาเนี่ยก็ได้ตัดจบพร้อมกับข้อความที่บอกนะว่าที่หน้าวันพีชงด โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดของสปอยคลิปนี้นะฮะซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ